สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมานะครับแนะนำนะครับคู่มือนะครับเป็นวิดีโอคู่มือนะครับ สำหรับตู้ control นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตู้ควบคุมความชื้นและอุณหภูมินะครับ สี่ output นะครับสี่ output ก็คือจะลดความชื้นลดอุณหภูมิลดความชื้นเพิ่มความชื้นลดอุณหภูมิและเพิ่มอุณหภูมินะครับทั้งหมด4 output นะครับ ประกอบอยู่ในตู้พลาสติกนะครับกันน้ำนะครับพลาสติกมีหลังคานะครับอันนี้หลังคาไม่ได้ใส่นะครับ นะครับลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปก็จะนิยมไปใช้ควบคุมนะครับโรงเพาะเห็ดนะครับ หรือโรงเก็บไม้เก็บฟืนเก็บกระดาษนะครับที่เป็นห้องปิดที่ต้องการควบคุมความชื้นและอุณหภูมินั่นเองนะครับ ที่ไม่ต้องการให้วัตถุดิบที่อยู่ภายในนะครับ แห้งเปียกอะไรประมาณนี้นะครับตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับสามารถเลือกต่ออุปกรณ์ได้ตามที่ต้องการเลยไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการลดความชื้น เพิ่มความชื้นลดอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมินะครับ เราไปดูภายนอกตู้กันก่อนนะครับภายนอกตู้ก็จะมีทั้งหมดไฟ4ดวงนะครับเป็นไฟ output ต่างๆนะครับ output คือลดความชื้นเพิ่มความชื้นลดอุณหภูมิและเพิ่มอุณหภูมินะครับ แล้วก็มาเป็นสวิตช์ selector นะครับ3ทางนะครับเพื่อให้เลือกว่าเช่นเราเปิดเครื่องอยู่นะครับอันนี้คือ off นะครับปิดก็จะปิดอุปกรณ์นะครับ ถ้าต้องการให้มันทำงานอัตโนมัติตามโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่เราทำเงื่อนไขไว้ที่เราตั้งค่าไว้นะครับเราก็ปรับเป็น auto นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ กรณีฉุกเฉินนะครับ เราอยากจะเปิดปิดเองอัตโนมัติเราก็เลือกเปิดปิดเองด้วยตัวเองนะครับเราก็มาเลือกเป็น manual นะครับมันก็จะเปิดอุปกรณ์ทำงานทันทีเลยนะครับ หรือจะปิดอุปกรณ์ก็เลือก off ไว้นะครับ ต้องการเปิดปิดเองก็เลือกไปที่ manual นะครับแบบนี้นะครับ ต้องการทำงานตามโปรแกรมนะครับก็เลือกเป็น auto ให้หมดเลยนะครับ ตัวเครื่องก็จะอ่านค่าจากเซ็นเซอร์นะครับมาทำเงื่อนไขนะครับแล้วก็สั่งอุปกรณ์ทำงานนะครับ ครับผม ภายนอกตู้นะครับก็จะมี4 output นะครับทีนี้ถัดมาก็มาดูที่เซ็นเซอร์นะครับเซ็นเซอร์ก็จะเป็น เซ็นเซอร์1เซ็นเซอร์2นะครับมี2หัวเซ็นเซอร์นะครับเสียบสายเข้าได้เลยนะครับตรงขั้วนะครับถ้าไม่เสียบไม่ตรงขั้วมันก็จะ เสียบไม่เข้านั่นเองนะครับ นะครับภายนอกตู้นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีสายให้ครบเลยนะครับ พร้อมใช้นะครับ10 เมตร2เส้นนะครับเซ็นเซอร์2ตัวจะเฉลี่ยกันนะครับคือทั้ง2ตัวจะเอามารวมกันแล้วก็มาหารกันนั่นเองนะครับ คือทำการเฉลี่ยให้ได้ ค่าความชื้นใน1ห้องนะครับ ทีนี้ เรามาดูวิธีต่อสายนะครับอันนี้เป็นภายในตู้นะครับ ภายในตู้ก็จะมีบอร์ด control นะครับรับค่าจากเซ็นเซอร์นะครับควบคุม magnetic ทั้งหมดนะครับ เบรกเกอร์นะครับเพื่อเปิดปิดการจ่ายไฟนะครับ terminal นะครับสำหรับต่อสายนะครับ ชุดนี้นะครับทีนี้เรามาดูนะครับ คู่มือนะครับ การต่อสายนะครับ ก็จะมีทั้งหมด 12 ช่องนะครับ เหมือนชุดนี้นะครับ ทั้งหมด 12 ช่องนะครับ เราจะเรียงแบบเดียวกันเลยนะครับ เรียงแบบฝั่งนี้เลยนะครับ ฝั่งนี้เรียงทั้งหมด 12 ช่องนะครับ ก็ไล่ไปนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ 12 ช่องนะครับ ก็จะเป็น LN นะครับ ก็คือไฟบ้านเรานะครับ 1 คู่นะครับ คู่แรกนะครับ คู่ถัดมาเป็นลดความชื้นนะครับ อุปกรณ์ลดความชื้นนั่นเองนะครับ เช่นลดความชื้นในที่นี้ก็อาจจะยกตัวอย่างเช่นนะครับลดความชื้น ก็อาจจะเป็นพัดลมระบายอากาศนะครับ อันนี้ก็ลดความชื้นได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความชื้น เพิ่มความชื้นก็อาจจะเป็นปั๊มหมอกนะครับ ปั๊มหมอกแล้วก็ใส่ปั๊มเข้าไปนะครับ กรณีใช้ช่องเดียวต้องการเพิ่มความชื้นอย่างเดียวเราไม่ได้คุมความชื้นที่จะลดลงแล้วก็ไม่ต้องใส่ชุดนี้ก็ได้นะครับ ถัดมาเป็นลดอุณหภูมินะครับ คู่นี้ลดอุณหภูมิ ลดอุณหภูมิก็เช่นแอร์คอมเพรสเซอร์นะครับ air conditioner อะไรพวกนี้ก็ว่าไปนะครับ หรือจะเป็นพัดลมเป่าเข้าที่ต้องการให้มันเย็นนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่องนี้ ช่องถัดมาเป็นช่องถัดมานะครับ2ช่องสุดท้ายจะทำงานเหมือนกันนะครับ ตู้นี้จะคุ้มนะครับ เราพิเศษเพิ่มช่องนี้ให้มันเป็น magnetic 2ตัวนะครับ เพื่อทนกระแสได้มากขึ้นสำหรับต่ออุปกรณ์ที่ตัวใหญ่ขึ้นกรณีที่เป็นพวกฮีเตอร์นะครับกำลังไฟเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์เพิ่มอุณหภูมิเพิ่มอุณหภูมิก็คือเพิ่มให้มันร้อนนะครับ ก็คือจะอาจจะเป็นฮีเตอร์หรืออะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ลดอุณหภูมินะครับ ก็จะทั้งหมด 6 คู่นะครับ 6 ช่องนะครับ 6 คู่ 1 2 3 4 5 6 นะครับ ก็จะเป็นไฟบ้านล้วนๆเลยนะครับ ไฟบ้านเรานะครับ line neutral นะครับ ไฟ AC นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น terminal นะครับ การต่อสายนะครับ ในที่นี้ผมก็จ่ายไฟเข้าไว้นะครับ แบบนี้นะครับ ไฟเข้านะครับ ไฟบ้านเรานะครับ เข้าไปนะครับ ก็พร้อมใช้แล้วนะครับ มีหน้าจอนะครับ ก็มีเบรกเกอร์นะครับ เมื่อเราใส่ไฟบ้านเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ยกเบรกเกอร์ลงนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ นะครับผม นะครับ ตัวเครื่องจะทำการอ่านความชื้นได้ 26 องศานะครับความชื้นอุณหภูมิได้ 26 องศาขออภัยครับ อุณหภูมิได้ 26.15 องศานะครับ ความชื้นเป็น 75.55% นะครับ แล้วจากนี้นะครับ อันนี้คือหน้าจอหลักนะครับ หน้าจอหลักก็จะมีแบ่งเป็น4หน้าจอนะครับ เราเลือกได้นะครับ กดบนหรือล่างนะครับ เพื่อเลือกว่าต้องการใช้หน้าจอไหนนะครับ กดบนนะครับ หน้าจอวันที่นะครับ เวลา อันนี้คือหน้าจออุณหภูมิตัวที่1นะครับ อุณหภูมิและความชื้นตัวที่1อุณหภูมิคือแถวบนนะครับ ความชื้นแถวล่าง ต่อไปเป็นอุณหภูมิและความชื้นตัวที่2นะครับ ก็จะหมดแล้ว4หน้าจอนะครับ อันนี้ก็คือตัวเซ็นเซอร์เรา2ต่อ2ตัวนะครับ เพื่อมาทำการเฉลี่ยกันถูกต้องนะครับ อันนี้เป็นเมนูกรณีเราต้องการเข้ามาดูว่าเซ็นเซอร์ตัวใดมีปัญหาหรือเปล่านะครับ ส่วนอันนี้เป็นค่าที่เราทั้ง2ตัวมาเฉลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ หน้าแรกนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ หน้า1หน้า2นะครับ อันนี้คือเซ็นเซอร์นะครับ ทีนี้ที่หน้าจอแรกนะครับ ก็จะมีบอกอย่างนี้นะครับ แบบที่อธิบายไว้ในตอนต้นนะครับ ถัดมาเป็นตั้งอุณหภูมิต่ำนะครับ อุณหภูมิสูงนะครับ ตั้งความชื้นต่ำตั้งความชื้นสูงนะครับ ก็คือค่าที่เราตั้งไว้นั่นเองนะครับ เมื่ออุปกรณ์ทำงานไฟก็จะแสดงผลตามนะครับ จะเรียงตามแบบหน้าตู้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตู้นะครับ หน้าตู้ตอนนี้เรา off ไว้นะครับ พอเราปิดเป็น auto นะครับ นะครับ มันก็จะทำงานนะครับ แบบนี้นะครับ คืออุปกรณ์ก็จะทำงาน2ตัวนะครับ ก็คือที่ทำก็คือเพิ่มความชื้นนะครับ แล้วก็เพิ่มอุณหภูมินะครับ ก็คือเพิ่มความชื้นทำงานนะครับ ช่องเพิ่มความชื้นก็จะทำงานนะครับ แล้วก็ช่องเพิ่มอุณหภูมิ2ช่องนี้จะทำงานคู่กันนะครับ ช่อง2ช่องนี้นะครับ ที่โหลดเยอะๆนะครับ เพิ่มอุณหภูมิทำงานเพราะว่าอุณหภูมิไม่ถึง29นะครับ ตัว H จะกระพริบนะครับ สังเกตว่าจะมีตัว H กระพริบก็คือ เพิ่มอุณหภูมิทำงานนะครับ H นี่คือ heater นะครับ ยกตัวอย่างเราตั้งไว้29นะครับ มันได้26นะครับ มันน้อยกว่า29 ฮีเตอร์จะต้องทำงานนะครับ แต่เมื่อมันทำงานเสร็จแล้วมันจะหยุดกระพริบเป็นสัญลักษณ์นี้นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่29ถึง30นะครับ อุณหภูมิน้อยกว่า29นะครับ มันเลยทำงานที่ฮีเตอร์นะครับ ถ้าอุณหภูมิมากกว่า31นะครับ มันจะมีรูปตัว C กระพริบนะครับ เพื่อทำให้มันเย็นนะครับ อันนี้อุณหภูมิได้26นะครับ เราต้องการให้มันร้อนถึง29เราจะเปิดฮีเตอร์ฮีเตอร์ก็จะกระพริบนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่มันเป็น32หรือ33ที่มากกว่า31นะครับ มันก็จะเป็นรูปตัว C กระพริบตรงนี้นะครับ ก็คือทำให้มันเย็นนั่นเองเป็น cool นะครับ ก็คือถ้ามันเกิน31ขึ้นไปเนี่ย มันร้อนแล้ว มันก็จะทำให้มันเย็นลงนะครับ ส่วน อันนี้เป็นความชื้นนะครับ ความชื้นเราตั้งไว้ที่75ถึง85ถ้าน้อยกว่า75ปั๊มก็ทำงานตัว P นะครับ ปั๊มทำงานนะครับ ปั๊มก็จะทำงานนะครับ เพื่อทำการเพิ่มความชื้นนะครับ ช่องที่2นะครับ เพิ่มความชื้นนะครับ ปั๊มก็ทำงานเพิ่มความชื้นนะครับ ก็คือช่อง2นะครับ ตามที่เราทำ template ไว้ให้นะครับ เป็น 73 นะครับ มันน้อยกว่า 75 มันก็ทำงาน เราตั้งไว้ 75 ถึง 85 แต่เมื่อไหร่ที่มันเกิน 85 ปุ๊บ จะมีตัว F กระพริบตรงนี้นะครับ ก็คือพัดลมนะครับ ก็คือพัดลมระบายความชื้น ก็จะทำงานดูดความชื้นออกนะครับ เพราะว่ามันเกิน 85 ไปแล้วนะครับ นี่วิธีก็คือเงื่อนไขง่ายๆนะครับ 29 ถึง 31 นะครับ ถ้าน้อยกว่า 29 ฮีเตอร์ทำงาน ถ้ามากกว่า 31พัดลมความเย็นทำงานนะครับ ก็จะเป็นช่วงของมันนะครับ เราตั้งได้นะครับ ตั้งได้ชิดกันไม่เกิน 2 นะครับ เช่น 28 ถึง 30 อย่างเงี้ยนะครับ ต่อมา เห็นไหมมันหยุดทำงานแล้วนะครับ ก็คือความชื้นมันเกิน 75 แล้วนะครับ ถ้าความชื้นมากกว่า 85 นะครับ มันจะทำการสั่งพัดลมระบายความชื้น ก็จะมีตัวกระพริบตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ แบบนี้นะครับ กรณีนี้ช่องของความชื้นไม่มีการทำงานนะครับ ก็จะไม่ทำงานทั้งคู่นะครับ คู่แรกนี้นะครับ ก็จะหยุดเพิ่มความชื้นลดความชื้นไม่ทำงานแล้วครับ เพราะว่ามันอยู่ในค่าที่เราตั้งไว้แล้วนะครับ สรุปก็คือเราสามารถตั้งค่าได้2ช่วง คือน้อยกับมากนะครับ คือถ้าน้อยกว่ามันก็ทำงาน1อุปกรณ์ ถ้าน้อยกว่ามันก็ทำงานอุปกรณ์ที่ใช้ในการเพิ่ม ถ้ามากกว่าก็ทำงานอุปกรณ์ที่ใช้ในการลดนะครับ แบบนี้นะครับ2อุปกรณ์ก็จะแยกกันชัดเจนเลยระหว่างความชื้นและอุณหภูมินะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่านะครับ การตั้งค่าก็นะครับ ที่หน้าจอหลักเมื่อกี้ก็ได้บอกไว้ข้างต้นแล้วว่ามันจะมี บนล่างนะครับ เพื่อเปลี่ยนให้ดูนะครับ ค่าที่เป็นจริงนะครับ ปัจจุบันที่เราต่อไว้นะครับ ก็จะเป็น หน้าจอแรกก็คือ ถ้าตั้งไว้5นาทีนี้มันจะดับเองด้วยนะครับ ไฟสีเหลืองนี่จะดับเองนะครับ แต่โชว์ค่าอยู่เมื่อเรากดไฟก็จะมานะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับ หน้าแรกก็อย่างที่บอกนะครับ หน้าถัดมานะครับ หน้าถัดมาก็คือตัวที่1หน้าถัดไปก็ตัวที่2นะครับ นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการตั้งค่านะครับ ก็จะมีปุ่มทั้งหมด4ปุ่มนะครับ คือออกบนล่างและ enter นะครับ แล้วกด enter นะครับ มันก็จะเข้าเมนูนะครับ แบบนี้นะครับ เมนูแรกก็จะมีทั้งหมดมี5เมนูนะครับ เมนูที่1และเมนูที่2จะมีเมนูย่อยนะครับ เดี๋ยวเราดูเมนูกันก่อนนะครับ เมนูที่1คือตั้งอุณหภูมิ เมนูที่2คือตั้งความชื้น เมนูที่3คืออ่านค่า เวลาอ่านค่าเซ็นเซอร์ครับว่ากี่วิอ่านทีนะครับ แนะนำให้ตั้ง2วิขึ้นไปนะครับ เพราะว่าเซ็นเซอร์ตัวนี้มันเป็นทศนิยมจะใช้เวลาในการคำนวณประมาณหนึ่งนะครับ อันนี้คือเวลาอ่านเซ็นเซอร์นะครับ เมนูที่4คือเวลาในการดับหน้าจอก็คือไฟสีเหลืองเนี่ยมันจะดับไปนะครับ เมนูที่5ก็คือตั้งเวลาปัจจุบันนะครับตรงนี้เราเอาไว้โชว์ก็จะตั้งให้ตรงก็ได้นะครับ 4 3 2 1 นะครับ แบบนี้นะครับ1ความชื้น1อุณหภูมิ2ความชื้น3เวลาในการ อ่านเซ็นเซอร์นะครับ4ก็คือเวลาในการดับหน้าจอเป็นนาทีนะครับ <coughs> แล้วก็ตั้งเวลานะครับ ทีนี้เมนูที่ 1 จะมีเมนูย่อยนะครับ เมนู 1 กับ 2 ก็จะมีเมนูย่อยนะครับ อย่างตัวอย่างนี้เราเมนูที่ 1 นะครับ เราก็กด enter นะครับ enter ปุ๊บ มันก็จะขึ้นโชว์เมนูย่อยนะครับ เป็น 1.1 นะครับ 1.1 temp low คือ temp low นะครับ ก็คือค่าความชื้น ค่าอุณหภูมิต่ำ กดบน temp high นะครับ ก็จะมีแค่ 2 เมนูย่อยนะครับ เป็น temp low กับ temp high นะครับ temp low มันก็จะโชว์ 29 นะครับ คือค่าที่เราตั้งไว้ temp high คือ 31 นะครับ กรณีเราตั้งใหม่นะครับ เรากด enter มันจะกระพริบนะครับ ตั้ง 28 นะครับ กด enter อีกทีเพื่อ save หรือกดออกนะครับ ก็จะไม่ save พอเรากดออกปุ๊บ มันจะดึงค่าที่เราไม่ได้ save กลับมานะครับ กด enter นะครับ เราจะตั้งเป็น 28 นะครับ ก็กดบนล่างตามค่าที่ต้องการได้เลยนะครับ เป็น 25 นะครับ enter อีกทีหนึ่งเพื่อ save นะครับ มันก็จะขึ้น save นะครับ แป๊บเดียวนะครับ ก็กดเมนู temp high นะครับ enter นะครับ ก็ตั้ง 28 temp high จะน้อยกว่า temp low ไม่ได้ และ temp low จะมากกว่า temp high ไม่ได้นะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ save ไปนะครับ ก็เมนูหลักก็หมดแล้วนะครับ ต่อมาก็เมนูที่ 2 ก็มีเมนูย่อย 2 เมนูเหมือนกันนะครับ ก็วิธีตั้งเหมือนกันเลยครับ ก็กด enter นะครับ หรือไม่ต้องการ save ก็กดออกนะครับ กดบนล่างเพื่อเลือกว่าจะตั้งต่ำหรือสูงนะครับ มี 2.1 กับ 2.2 นะครับ เมนูย่อยนะครับ ยกตัวอย่างเมนูที่ 1 ก็มี 1.1 1.2 นะครับ ส่วนเมนูที่ 3 ไม่มีเมนูย่อยนะครับ ก็กดตั้งได้เลย อันนี้คือ 5 วินาทีนะครับ เวลาในการอ่านเซ็นเซอร์นะครับ เมนูที่ 4 ก็เป็น เดี๋ยวเราตั้งเป็น 3 วิพอนะครับ เมนูที่ 4 ก็เวลาดับหน้าจอนะครับ ก็ enter เพื่อตั้งได้เลยนะครับ เมนูที่ 5 ก็ตั้งเวลา เมนูตั้งเวลาก็กด enter ได้เรื่อยๆนะครับ enter 1 ครั้งมันจะกระพริบนะครับ เอาใหม่นะครับ ออกนะครับ เวลาตั้งค่านะครับ กด enter 1 ครั้งนะครับ มันโชว์เวลาปัจจุบันที่มันวิ่งอยู่นะครับ enter อีกครั้งหนึ่งจะกระพริบหลักชั่วโมงนะครับ enter อีกครั้งจะกระพริบหลักนาที ค่าที่มันกระพริบเราก็สามารถกดบนล่างเพื่อ save ได้นะครับ enter อีกครั้งหนึ่งเป็นหลักวินาที ถัดมาเป็นวันที่เดือนนะครับ แล้วก็ปีนะครับ ถ้าเราตั้งเสร็จกด enter อีกครั้งหนึ่งมันจะ save นะครับ แต่เราไม่ save เรากดออกนะครับ แบบนี้นะครับ มันก็จะออกกลับมาจนอันสุดท้ายนะครับ แบบนี้นะครับ จนอยู่กระพริบแล้วก็ออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หมดแล้วครับเมนู มีทั้งหมด 5 เมนูนะครับ เวลาตั้งค่านะครับ ก็ออกอีกครั้งหนึ่งก็จะออกมาเลยนะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เราตั้ง 26 ใช่ไหมครับ 26 อ๋อ อันนี้เป็นความชื้นก็คือจะไม่ทำงาน อันนี้เราตั้ง 75ถึง85 ความชื้นมันได้ 75 นะครับ ก็จะเป็นตัว P กระพริบนะครับ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองตั้งเป็นให้มันความชื้นเกินนะครับ จะเห็นตัว F กระพริบ นะครับ เวลากดเข้าเมนูอุปกรณ์ก็จะตัดนะครับ เมนูหลักๆที่จะต้องตั้งก็คือมีแค่1กับ2แค่นั้นแหละครับ เมนูอื่นก็ตั้งให้พอดีไว้ก็พอนะครับ ตั้ง low ก่อนนะครับ เมื่อกี้มันอ่านได้72เราจะลอง test ที่65นะครับ แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น5วิไปนะครับ สังเกตดูนะครับตัว F ทำงานแล้วครับ เพราะว่าเราตั้งไว้ที่ 65ถึง70นะครับ อันนี้ความชื้นมันเกิน 70 นะครับ มันก็สั่งให้พัดลมระบายอากาศทำงานนะครับ ตัว F ก็จะกระพริบนะครับ ส่วนอุณหภูมินะครับ ก็จะนิ่งเลยไม่ทำงานเลย เพราะว่ามันอยู่ในช่วงระหว่าง 25ถึง28 นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราลองตั้งให้อุณหภูมิมันเกินบ้างฮีตเตอร์ก็จะทำงานนะครับเดี๋ยวดูนะครับ เมื่อกี้อ่านได้ประมาณ 20เราตั้งอุณหภูมิให้น้อยๆเลยแล้วกันนะครับ 20 นะครับ ถึง 22 แล้วกันนะครับ สังเกตว่า มันเกินนะครับ อุณหภูมิเกินนะครับ มันก็สั่งพัดลมความเย็นทำงานนะครับ เป็นตัว C นะครับ ส่วนอันนี้ความชื้นเกินก็ตัว F พัดลมระบายอากาศทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการ ตั้งค่านะครับ การใช้เครื่องก็มี set point นะครับ ทั้งหมด 4 ค่า คือ temp low temp high humid low humid high นะครับ ทีนี้ ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นการใช้งาน แล้วก็เปิดตู้ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ อุปกรณ์มันก็ทำงานตามเงื่อนไขของมันนะครับ ก็คือ เป็นอันจบนะครับ คู่มือนะครับ ที่เป็นวิดีโอ ถ้าพูดสับสนหรือผมพูดวนไปวนมานะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็วิดีโอสามารถโทรถามได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ติดต่อสั่งซื้อหรือสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ถ้าผมพูดวนไปวนมาต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ขอบคุณมากครับ